สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปยกเลิกพร้อมเพย์ผ่าน SCB Easy นะครับ ซึ่งเป็นแอปของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปที่ตู้ ATM นะครับ ให้เสียเวลานะครับผม ครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป เริ่มกันเลยนะครับ เมื่อเรามี internet banking ของธนาคาร SCB นะครับ ก็จะเห็นว่ามีแอปพลิเคชันที่เขียนว่า SCB Easy นะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากกดแล้วนะครับ เราก็จะเจอหน้าจอหลักนะครับ เมื่อเจอหน้าจอหลักแล้วนะครับ เราก็ทำการกดคำว่าธุรกรรมของฉันนะครับผม เมื่อเจอแล้วก็กดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ เราจะเจอหน้าที่ให้เราทำธุรกรรมต่างๆนะครับ เราเข้าไปที่หน้ารวมบัญชีครับผม เมื่อเข้าหน้ารวมบัญชีแล้วนะครับ ระบบจะให้เราทำการใส่รหัสผ่าน6หลักเข้าไปนะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วครับผมก็จะเข้าสู่หน้าจอที่เป็นหมายเลขบัญชีของเรานั่นเองครับ สังเกตด้านล่างขวาครับ ที่เป็น3ขีดเรากดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ไปคำว่าการตั้งค่าครับผม และเมื่อกดการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ไปยังคำว่าจัดการ scb พร้อมเพย์ครับ เมื่อกด S จัดการ scb พร้อมเพย์แล้วนะครับ จะสังเกตไหมครับว่าจะขึ้นจัดการ scb พร้อมเพย์นะครับ เราก็ติ๊กคำว่าฉันได้อ่านและยอมรับข้อกำหนดเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กดถัดไปครับ ก็จะเห็นไหมครับว่าจะเข้าจัดการ scb พร้อมเพย์ครับ จะมีหมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของเรา แล้วก็หมายเลขบัญชีครับ ครับผม ก็ที่ลูกศรชี้ลงคือผมได้ทำการผูกกับหมายเลขโทรศัพท์ไว้นะครับ เรากดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ไปกดคำด้านล่างเลยครับ กดคำว่ายกเลิกผูกบัญชีครับ หลังจากที่เราทำการยกเลิกการผูกบัญชีแล้วนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมี pop-up ยกเลิกการผูก scb พร้อมเพย์คุณต้องการยกเลิกการผูกเบอร์โทรศัพท์มือถือนี้กับบัญชีของคุณหรือไม่ เราก็กดคำว่ายกเลิกการผูกนะครับผม หลังจากนั้นแล้วระบบก็จะเข้าสู่หน้าจอยกเลิกการผูกบัญชีเรียบร้อยแล้ว แจ้งให้เราทราบและหมายเลขโทรศัพท์และบัญชีครับ จากที่เป็นลูกศรสีเขียวลง ก็จะกลายเป็นกากบาทตรงกลางครับ ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนของการยกเลิกพร้อมเพย์ผ่านแอป SCB Easy ครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ